สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการเข้า youtube.com นะครับผม คลิปนี้สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าใครทำเป็นแล้วเนะก็อย่าไม่ดูคลิปนี้เลยนะครับผม เขาเรียกเข้าไปใน Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า นี่ U แค่ U นะครับ แล้วก็กดนี่ กดนี่นะครับ นี่ก็คือหน้าต่างของ youtube.com นะครับผมนี่ ดูนะครับมันจะหน้าตาเหมือนคอมเลยนะครับ ที่เราเนี่ยมันจะเหมือนคอมที่เราเล่น เลยนะครับ ดูดิมันจะมือเหมือนคอมนะครับนี่คือช่องผมนะ นี่นะครับผมก็คือ youtube.com นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะ ครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye bye ครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย